รายการนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ไม่ควรให้เด็กและเยาวชนรับชม อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการค็อกเทลตามมีตามเกิ
ตามมีตามเก ด
ด ใครเกิดมาอยากจะกินอะไร ก็สามารถที่จะมีแล้วก็จะเกิดได้เลย
<laughs>
โอเค
อ่า
ตามนั้นนะคะวันนี้นะคะเราจะมาทำค็อกเทลที่ชื่อว่า ทำอะไรดีอะ
ไม่รู้
ค็อกเทลอะไรดีอะทำไมตันแล้วอะนี่เพิ่งจะเทปสามอะไร
นี่เลย เป็นค็อกเทลตามมีตามเกิด ผมไปซื้อมา
จ้ะ
บ้าเหรอเซเว่นจะเอาอะไรมาทำได้
เซเว่นอีเลฟเว่น ซื้อมาแบบมั่วๆเลย
เฮ้ยเราจะให้เราทำเนี่ยนะ
ก็ตามนี้เลย
เดี๋ยวเรามันจะไปค็อกเทลได้ยังไงอะ
น่าจะลองทำได้แหละ
พูดเป็นเล่นไป
จริง
ไม่อันนี้เรากินเล่นนะเว้ย
ไม่เป็นไร น่าจะได้
อยากรู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่า
โอ้
แบบว่าปกติ <coughs> ปกติเราจะเข้าแบบรู้จักกันแต่แบบโมจิโต้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ค็อกเทลที่เรียกว่าเหมือนกับไปร้านไหนก็จะเจอค็อกเทลชนิดเนี้ย
อันนั้นเรียกว่าคลาสสิกค็อกเทล
คลาสสิกค็อกเทลก็จะประกอบไปด้วยโมจิโต้ คอสโมโพลิแทน
เออแต่
สิงคโปร์สลิง
ใช
ไหม่ไทยนี่ถือว่าเป็นคลาสสิกปะ
กำลังจะพูดหมดทุกอันเลยอะ <laughs> มันจะแบ่งตามยุค มันจะมียุคหนึ่งที่แบบว่าเขานับถือค็อกเทลมาก แล้วเขาก็จะแบบห้ามเปลี่ยนแปลงสูตรสูตรไหนสูตรนั้น ได้ยินเสียงเงี้ยวเงี้ยวอะไรอยู่เนี่ย <laughs> แมวก็มา
ค็อกเทลของเราวันนี้จะทำด้วยแมว
ร้องไม่หยุดเลย
ขนแมวจ้า
ด้วยนะฮะ
ร้องไม่หยุดเลยอะ
เหมือนจะท้องงั้นเดี๋ยวขอนมแมวนิดนึง
เดี๋ยว
เอาออกไป อ่ะต่อพอเป็นคลาสสิกค็อกเทลเนี่ยเขาก็จะยึดถือสูตรนั้นไว้เลย
อ่ะ
แต่พอมายุคใหม่เนี่ยเขาก็เริ่มค้นหาใหม่ๆแล้วเอ้ยกินของเก่ามาเบื่อจะตายห่าอยู่ละ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาเลยมีศาสตร์ที่เรียกว่า mixology
ขอสำเนียงอังกฤษ
mixology ซึ่งคนที่เรียกตัวเองว่าผมเป็นmixologist ครับอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนที่เรียกว่าไปเรียน mixology มา แล้วถ้าแปลเป็นไทยคำว่า mix แปลว่าอะไร
ผสม
logy อ่ะ
โลจีแปลว่าศาสตร์
หรือเปล่าวะ
แปลว่าศาสตร์
เอาสา
ศาสตร์ใช่ปะใช่ใช่ใช่ปะ
ศาสตร์ศาสตร์แปลว่าศาสตร์
mixology เลยกลายเป็นว่าศาสตร์ของการทำให้
ผสมกันมั่วๆ
มัวมั่ว นั่นแหละ
มางั้นเรามามั่วกันดีกว่า
<laughs> แล้วพอผสมมั่วๆแล้วอะไรอร่อยอ่ะก็ อันนั้นแหละ
ตั้งชื่อเลยเป็นชื่อเราบ้างเช่น
ตั้งชื่อเลย แยรูฮี
ยารุฮีค็อกเทล
เอาไหมเหลือเปลี่ยน
ได้ยารุฮีค็อกเทล
เป็นหรือจะเป็นแยรูทู <laughs> อะไรก็ผสมกันได้ทั้งนั้นแหละ
อ่า
ถ้าเรารู้รสชาติแล้ว
โอเคมาเปิดชิมทีละอันเลย
ถูกต้อง
ชิมกันแบบอย่าโดนปากไม่งั้นจะถือว่าเป็นการจูบทางอ้อม
เออ คุณแย้หิวใช่ไหมครับ
อันนี้จืดๆหวาน
นี่ทำค็อกเทลหรือว่ารีวิวเครื่องดื่ม
อันนี้ซ่อนเปรี้ยว
อันนี้ออกหวานปลายอันนี้ติดเปรี้ยว
ไอ้เหี้ยอันนี้เปรี้ยวสัตว์
จริงเหรอ
แถมมีวุ้นมะพร้าว กินแล้วกู
ไม่เปรี้ยวเลยวะเออเปรี้ยว
เปรี้ยวปลาย
เป็นหวานอมเปรี้ยวแต่ว่ามาเป็นองุ่นแอปเปิ้ล
อันนี้แบบ อันนี้ไม่เปรี้ยวหวานเดี๋ยวอันนี้อร่อยสุดแล้ว Beauty Drink แซปเป้ Beauty Drink ถ้าคุณอยากสวยคุณเป็นแซปเป้
เอางี้งั้นเดี๋ยวเราทำสองเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยค็อกเทลจะอร่อยได้เนี่ยมันต้องมีทั้ง รูปรสกลิ่นเสียง
อือหือ
เสียงด้วย
มีเสียงด้วยเหรอครับเสียงมีเสียงโอ้
เสียงแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเอาไม่ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องนอกจากรสชาติแล้วเราต้องดูสีด้วย
ครับ
อันนี้มันเป็นสีดำสีเขียวสีแดง
อ่าฮะ
อันนี้ออกใสๆชมพูหน่อย ก็คือถ้าใช้สองสีนี้ผสมกันเนี่ยตามหลักแม่สีแล้ว
เป็นบิ๊กซี
<laughs> จะเป็นบิ๊กซี
เป็นบิ๊กซี บิ๊กซีเอกมัยเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเพื่อนเอกมัยซอย10
ไม่ใช่ ถ้า บ้านเพื่อนเอกมัย
เออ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 
<laughs> ซึ่งอยู่ใกล้บิ๊กซีเอกมัย
อ่า
ถ้าสีสองสีนี้ผสมกันมันจะออกมาเป็นสีที่เรียกว่าสีขี้ตามหลักศิลปะหรือ
ช้ำเลือดช้ำหนองพอ
มันจะช้ำเลือดช้ำหนองเป็นสีน้ำตาลไม่สวยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแยกเป็น2แก้วดีกว่าถ้าใช้หมดแต่วันนี้เราจะ
อ่าฮะ อืม อืม
สีที่พอจะเข้ากันได้เนี่ยอันเนี้ยรสชาติโอเคนะแต่ว่า
อือหือ อ่า
สีไม่มา
ด้วยสีแล้วอ่ะควร
สีชามากอ่ะ
จะ อันนี้อาจจะไปทำลองไอแลนด์ได้
อ่า
แต่ว่าที่เราจะทำวันนี้เนี่ย ส่วนมากมันจะเป็นผลไม้เนอะ งั้นเราว่าสองสีนี้น่าจะเข้ากันได้โอเค
เอาแก้วไหม
งั้นอันเนี้ยเราพักไว้ก่อนก่อนอื่น
อืม
จะบอกว่าสีก็สำคัญใช่ป่ะแล้วรูปก็สำคัญเหมือนกัน
อ่าฮะ อ่า
การ garnish แก้ว
Garnish ก็คือ garnish ก็คือการ decoration อ่า
ตก แต่ว่าเป็นอีกคำหนึ่งที่ใช้สำหรับแก้ว
โดยเฉพาะ
การ ตกแต่งแก้วเนี่ยก็ต้องสวยงามเพื่อที่ว่าจะทำให้ Presentation ดูน่าสนใจแล้วก็น่ากิน
อื ม อืม
ผมก็เลยจะให้โจทย์คุณบอสที่ยืนอยู่เฉยๆมานานมากแล้ว <laughs> ไปทำอะไรได้บ้างให้มันออกมาให้แบบสวยงาม
โอเค
ผมให้อุปกรณ์เป็นเขียงและ
กับมีดและ
มีด
โอเค
ระหว่างที่คุณบอสนะฮะ
ไปทำไป
กำลังทำอยู่ เราสองคนก็จะ
มาทำค็อกเทลกัน
แล้วตอนนี้นะคะเรามีคุณชานนท์มาแล้วคุณชานนท์มา วันนี้คุณชานนท์จะมาชิมให้เราดูกันเลยว่า
สวัสดีครับคุณบอสไปทำแอปเปิลก่อน
สวัสดีค่ะ
เอาคุณว่าเดี๋ยว
เดี๋ยว
เพิ่งเอามีดผมไป
คุณชานนท์ก็มา
สวัสดีครับ
ทีนี้เนี่ยเห็นเหล้าใสๆอย่างนี้ใช่ป่ะทีนี้เดี๋ยวให้คุณชานนท์ลองพิสูจน์ดูว่า
รสชาติเป็นยังไงกันบ้าง
รสชาติของสองสิ่งนี้มันไม่เหมือนกัน
ครับ
แล้วคุณชานนท์ต้องอธิบายให้ผมฟังว่า
มาถึงก็โดนไปเลย2ดอกคือติดอยู่กับช่องวันนะคะ Workpoint นะคะอย่าลืมติดตามผลงานนะคะ
ครับ
ละครเรื่อง
ฝากติดตามละครด้วยครับอยู่ช่อง True ครับดังหนีดับครับช่อง Workpoint เลิฟบัตรจัดร้อยตรงกรุ๊ปช่อง Workpoint ด้วยครับรายการ
โอ้ยเจเจเล่นด้วยใช่ไหม
The Giving ครับ ครับ
เจเจเล่นด้วยเจเจเล่นด้วย
ครับเดี๋ยวมีช่อง 3ด้วยครับผมร้อยป่าไว้ด้วยรักครับกำลังถ่ายอยู่
ต่อ ไม่แล้วแกเล่นหมอผีไซเบอร์อยู่จบไปแล้วจบไปแล้ว
จบไปแล้ว เออจบไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคอ่ะกินก่อนกินก่อน
อาคาดี้
อ่ะ เป็นไงบ้างฮะ
คืออย่างงี้ครับคุณผู้ชมครับผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรมันจะเบาเร็ว
เป็นคนคออ่อนเลยป่ะ
อันนี้อะไร
อันนี้ Absolut Vodka
เดี๋ยวขอจำอันเมื่อกี้ก่อนนะ
อ่า
จำตามพิมพ์
ช่วยจำไหม
จำไม่ได้ว่ะ
อ๋อ
โอเค
อ่า
จำได้นะ อันนี้
รู้สึกว่ารสชาติต่างกันปะ
อะไรนะ
รู้สึกว่ารสชาติต่างกันเลยปะ
รสชาติต่างกันมากครับ
อ่า
บาคาร์ดี้เนี่ยผมว่าจะมีความ ละมุนละมุนแต่ ค่อนข้างกระด้างอะแบบ
ละมุนแต่กระด้าง
มึงจะเอายังไงกันแน่มึงจะเอา
คือกลิ่นอะมันละมุนแต่ว่าความบาดมันกระด้างกว่า
เลย อ่า อ๋อ
แต่ว่า Absolute เนี่ยผมว่ามันลื่นกว่านะ แต่ว่ากลิ่นมันจะไม่ค่อยแรงเท่า
อืม
อันเนี้ยนุ่มกว่าว่ะแต่อันเนี้ยมันจะบาดคอ
เพราะอะไรรู้ไหมจริงๆไม่เกี่ยวกับยี่ห้อจริงๆเนี่ยเหล้าใสๆสองตัวเนี้ยเป็นคนละประเภทกัน
อ้าว
ก็บอกว่าตั้งแต่แรกสิ
ยังไงยังไง
วอดก้าเป็นเหล้าที่กลั่นมาจากมันสำปะหลัง
อ้าวผงชูรสสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่อันนั้นโมโนโซเดียมกลูตาเมต
โอเค
ส่วนตัวเนี้ยเป็นรัมที่ว่าทำ base มาจากอ้อย
แต่
อ๋อ
แด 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 แต่แต่แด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 
แต่ เฮ้ย
อุ้ยคอนแทคเลนส์รั่ว
คอนแทค คอนแทคเลนส์หล่น
วันนี้เราจะใช้คอนแทคเลนส์เป็นส่วนผสมของค็อกเทลด้วย
เดี๋ยว
ครับผม และคอนแทคเลนส์นี้มีส่วนผสมของ
ของน้ำถึง 90%
ชานวย
เป็นไรเปล่าอ่ะ
ขนตาร่วงเลย
โอ้ย
ให้ดูแล้วกัน
และมือสกปรกมาก
ล้างก่อนไหมล้างก่อนไหม
เอาไม่
ล้างด้วยแอลกอฮอล์
เออ
เฮ้ยโอ๊ย
เอ้ ย
เฮ้ยเฮ้ยแสบปะ
โอเคครับเราถ่ายทำ อ่ะมา
เดี๋ยวนะอันนี้เก็บไว้ด้วยนะจริงๆแม่งเจ๋งมากเลยกูไม่เคยเกิดมาแล้วเจอใครใส่คอนแทคเลนส์โดยที่ไม่มีกระจกและไม่ได้ล้างมือได้
อ่ะ
เดี๋ยว
ช็อกช็อก
ซึ่งเมื่อกี้เราลองชิมไปแล้ว
อืม
รสชาติมันก็จะต่างกันนิดหน่อยว่าลองคิดถึงอ้อยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบออกหวานกว่ามันเลยมีความหวาน
หวานหวาน
อืม
แต่มันสำปะหลังเนี่ยความหวานมันจะซ่อนกว่าแต่มีความหวานเหมือนกัน
ครับ
ทีนี้เนี่ยเราควรจะใช้อะไรดีกับ ผลิตภัณฑ์ทั้งสองอย่าง ควรจะเป็น
นะสนใจผมนิดนึงผมทำสูตรนานแล้ว
เฮ้ย
เอาให้กล้องดู
อันนี้คืออะไร
ถ้าทำออกมาให้คล้ายๆรูเฮีย
อธิบาย
อันนี้ให้ผมอธิบาย
ครับ
ตามจินตนาการนะครับ
อ่า ฮะให้คุณนนท์อธิบายนะฮะ
อันนี้เนี่ยนะฮะมันประกอบด้วย
หันหน้าให้กล้องหันหน้าให้กล้อง
Apple 5 ชิ้นด้วยกันครับนี่
5เลยเหรอ
นะครับมันเปรียบเสมือนกับนิ้ว5นิ้วนะครับอันนี้คือนิ้วล่างคือ
อ่าฮะ
Apple ชิ้นล่าง
อ่า
อ่า
และนี่คือชั้นตรงชั้นที่
อ่า
2
อ่า
ฮะ
และนี่คือชั้นที่3ชั้นสุดท้ายเพื่อเอาไว้แยรูฮี
อ๋อ อย่างนี้ไงเพราะ
จริงๆผมมีให้เลือก2อันนะตอนแรกเป็นอันนี้กับ
อ่า
ที่เป็น
<laughs>
เสริมเม็ดแทนด้วย แต่ไม่เดี๋ยวไปติดคอใครก็เอาอันนี้ดีกว่าฮะ
เฮ้ยสวยนะทำเป็นเล่น
มีความสามารถก็ไม่บอกเดี๋ยวรอบหน้าเอา
นี่รายการกี่ชั่วโมงครับเนี่ย4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงโอเคเริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวทำกัน
สี่ อ่ะเริ่ม
ครับ
เร็วๆอ่ะ เทอันนี้2 1 ออน
ครับ
1 ออน
1 ออนเท่ากับ4วิ เวลาไปกินเหล้าอย่างเงี้ย ข้างบนเนี่ยมันจะมีจุกที่มีลูกแก้วอยู่ข้างในที่ชอบงัดสะสมกันอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็สามารถแทน speed ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเท4วิจะเท่ากับ
ครับ
1 ออน
ครับ
เทไปในไหนครับ
เทในแก้วใสนี้ครับ
1 2 3 4
หนึ่งสองสามสี่พอ อันนี้แอบแถมนิดนึง
ส่วนตัวส่วนตัว
อันนี้เป็นอธิบายไปแล้วเนาะเป็นเหล้าส้มใส่ไป2 ออน
เหล้าส้ม 1 2 3
เอ้ย
อ้าว
ครึ่งออนครึ่ง
ครึ่งออนครึ่ง
ครึ่งออน
ออน
ออนอ่ะ
สองวิ
ใช่ ทีนี้ เราก็มาใส่ส่วนผสมของเราเลย พออันนี้ไม่มี jigger ไม่มีอะไร เอ้ย ไม่มี speed ไม่มีอะไร เราก็เลยต้องใช้ jigger เพื่อความมั่นคง
จิกเกอร์
ครับ
สวยงามแต่ว่าด้วยกลิ่นด้วยรสเนี่ย
แม่นยำ
ผมอยากให้มันมาช่วยเติม ใช้เหล้าตัวนี้มาช่วยเติมหน่อย ให้รสชาติมันหอมมากขึ้น
ครับ
อ่ะลองดม อ่ะลองอมเดี๋ยว อ่ะลองดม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 
หอมมากมิดอริ sour
จริงๆมิโดริก็เป็นชื่อยี่ห้อเหมือนกัน แต่จริงๆมันคือเมลอน
อ่า
liqueur
อืม
เราใช้เมลอนที่เป็นเหล้าไปช่วยผสานความที่ดูเป็นน้ำผลไม้หน่อย
กลมกล่อมมากยิ่งขึ้น
เราก็จะใส่ไปประมาณแล้วแต่ชอบเลยแล้วกัน 15 20 ก็ได้ใส่ไปเถอะตามมีเพราะเราคือรายการค็อกเทล
ค็อกเทลตามมีตามเกิด
ตามมีตามเกิ ด
ตอนนี้ตาไม่โฟกัสแล้ว
อันนี้จะเป็นหวานปลายใช่ไหมหวานปลายเราใส่ไปสัก เทล้นไปแล้วใส่ไปเถอะ
อ้าว ตามมีตามเกิด
ตามเกิด อันนี้ด้วยความที่มันมีบุกนะครับ เราขออนุญาตเขย่าให้มันบุกมันขึ้นมาก่อน เดี๋ยวจะไม่คุ้น
ก็จะถนัดเขย่านะฮะ
โอเค
เช่นกันเราก็เอาให้บุกมันออกมา ก็จะมี
เฮ้ย ดูมีเยื่อ
มีกรุบกรุบ
เหมือนเมนเพิ่งหมด
ตอนนี้เหมือนคุณนนท์เงียบไปเหมือนคล้ายๆจะแสบตา
เดี๋ยว
ฮะ
ถ้าเราจะชิมเนี่ยเราควรจะใช้หลอด
ครับผม อ๋อเหรอฮะ
ยื่นขึ้นมาอย่างนี้คนก่อนนิดนึงแล้วก็ลองชิมดูว่าโอเคหรือยัง
อ่า
ขาดอะไรดี
มีทุกอย่างเลย
ยกเว้น
ยกเว้น
ความอร่อย
ความอร่อย
ว่าแล้ว
เฮ้ย ว่าแล้ว ให้คุณแยรูฮีลองชิมดูบ้าง
เออ
อร่อยจัง
มันต้องหวานอีกอ่ะ
ลิ้นพวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ยถึงบอกมันอร่อย
เราต้องให้อร่อยขึ้น
ความหวานเนี่ยทำให้คนไทยชอบมานักต่อนักแล้วนะฮะ แล้วใส่ความเปรี้ยวลงไปอีกนิดนึง
คนไทยก็ชอบ
ชอบ น่าจะทำให้อร่อยขึ้นได้แล้ว
โดยที่เราไม่ต้องชิมเพิ่มให้เปลืองหลอด
ใช่
และเปลืองค็อกเทลลูกค้า
ใช่แล้ว
ดังนั้นเราจะใส่น้ำแข็งลงไป
แล้วทีนี้จะให้คุณธนนท์โชว์ลีลาการเชกดูหน่อย
เออ หน้าตาคุณนนท์เหมือนไม่โอเค
อะไรนะฮะ
อุ๊ย อาเช
เวลาเชกหันหน้าไปทางนี้ แล้วก็จับสองข้างอย่างนี้
อืม
แล้วก็เขย่า
เนี่ยเหรอฮะ
แรงๆนะแรงๆเดี๋ยวเชกข้างบน
เดี๋ยวเราไม่ได้เขย่าล่างนัด
อะไรนะฮะ
ข้างบนข้างบน
ท่อนบน
อ๋อข้างล่างข้างล่างไม่ต้องใช่ไหม
ข้างบนข้างบนข้างล่างอยู่เฉย
อ๋อ
เดี๋ยวกระชอกกระชอก
โอ้โห เอ้ยผมว่าเริ่มอร่อยขึ้นแล้ว
ใช่ป่ะ
เออ
ทีนี้เราก็เอาแก้วที่เตรียมมาแล้ว แต่ค็อกเทลเนี้ย อันเนี้ยเป็นแก้ว long drink นะฮะ
มึง
long drink เนี่ยเราก็เหมาะกับการเสิร์ฟพร้อมน้ำแข็งเพื่อให้ดื่มได้นานๆ
อ่า
ก็เลยเรียกว่า
ครับ
long drink
อ่า
ลองดูลองดู
โอเค เมื่อมี garnish แล้วเนี่ยมันก็ดูแพงขึ้นมาทันที
อ่าฮะ
อ่า
สีของสีแดงของแอปเปิลเล็กๆ และสีเขียวเนี่ยออกมากลายเป็น
บิ๊กซี
สี เสิร์ฟด้วยหลอดจริงๆอ่ะมันควรจะมีที่คน แต่ว่าถ้าเราไม่มีที่คนเราก็วางหลอดไว้อันนึงว่าอ๋ออันนี้งอให้แล้วนะเอาไว้สำหรับดูด
อืม
อ่าฮะ
อันนี้วางไว้เฉยๆสำหรับคนนะ
อ๋
อ่า
อ
อ่ะทีนี้ก็เสร็จสำเร็จเรียบร้อยกับค็อกเทลแยรูฮี เอ๊ะมาชิมกันดีกว่าว่าอร่อยไหมครับผมลองชิมดู
อ่ะเดี๋ยวลองชิม เดี๋ยวยายาชิมก่อน
อร่อยปะ
ยอมใจ
เดี๋ยวป้อนทางปาก
โอ้เดี๋ยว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 โอ้ย
เดี๋ยว
อ่ะรสชาติเป็นยังไง
อ่ะเป็นไง ยาว่ามันดีแต่ว่ายังขาดเปรี้ยวไปนิดนึงหรือว่ายาชอบกินเปรี้ยวก็ไม่รู้เพราะยาท้องอยู่อ่ะจัดป้อ
ตั้งใจให้มันออกเป็นค็อกเทลหวานไปเลย
หวานไปเลย
อ่า
เพราะว่า
เพราะว่ามึงทำออกมาหวานไงมึงก็เลยพูดอย่างนี้ไง อ่ะโอเคงั้นกูจะไม่ฟังเขาแล้วอ่ะนนท์
ครับ ผมอยากจะเติมความเปรี้ยวเหมือนกับพี่แย้เหมือนกันครับเพราะว่าพี่แย้ทำผมท้องครับ
ส่วนผมอยากให้หลอดมันใหญ่ขึ้นเพราะว่าผมดูดไม่ขึ้นมันติดหัว
บอส
อันนี้ดี โอเค
โอเคสำหรับวันนี้นะรายการค็อกเทลตามมีตามเกิดิก็หมดแรงแล้วนะคะยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้สูตรค็อกเทลอะไรก็ตามนะคะสามารถที่จะมาคอมเมนต์ใต้
ตามเก ด
YouTube ได้เลยค่ะหรือว่าใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะให้กดไลค์กดแชร์และกดสับตะไคร้มาด้วยนะคะที่ youtube.com/yaeuuns แย้นนทพรนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เรา4คนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
เมาเจ็ด